สวัสดีค่ะวันนี้ทิพย์มายืนอยู่บนถนนเส้นสามสองหนึ่งหนึ่งนะคะอยู่ในเขตตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะซึ่งอยู่ด้านหน้าอ่างเก็บน้ำห้วยหนองโรงนะคะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของจังหวัดชัยนาทนะคะณปัจจุบัน ทิพย์จะพาเข้าไปดูหน้าแปลงที่ สี่สิบเอ็ด ไร่เป็นที่นสสามกนะคะอยู่ในเขตตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะโอบล้อมด้วยทิวเขานะคะบรรยากาศดีดินดีนะคะ ไฟฟ้าประปาพร้อมนะคะเดี๋ยวทิพย์จะพาเข้าไปดูนะคะ ค่ะอันนี้ก่อนถึงหน้าแปลงนะคะมีอ่างเก็บน้ำเขาเรียกอ่างเก็บน้ำห้วยลงนะคะก่อนถึงหน้าแปลงที่ดินเรานะคะ มีไฟฟ้าประปาชุมชนเพื่อนบ้านแล้วก็มีวัดนะคะ อันนี้เป็นเป็นอ่างเก็บน้ำนะคะก่อนถึง หน้าแปลงที่ดินนะคะ จากอ่างเก็บน้ำไปถึงแปลงที่ดินก็โดยประมาณ ห้ากิโลนะคะลงมาจากถนนเส้นหลักสามสองหนึ่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็น อ่างเก็บน้ำสวยนะคะปัจจุบันก็ทำเป็นที่ท่องเที่ยวนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทิพพามาถึงหน้าแปลงที่ สี่สิบเอ็ด ไร่ตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ เป็นนสสามกนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยค่ะเอ่อเพื่อนบ้านชุมชนก็ห่างอยู่ประมาณ ห้าสิบ เมตรค่ะพอดีไม่เห็นเพื่อนบ้านเอ่อดงอ้อยมันบังนะก็เลย ยังเห็นไม่ ไม่เห็นบ้านของเพื่อนบ้านแต่จริงๆแล้วเราลงมาจากถนนเส้นหลักสามสองหนึ่งหนึ่งพันอ่างเก็บน้ำมาถึงหน้าแปลงโดยประมาณห้ากิโลนะคะตอนนี้ทิพพามาถึงหน้าแปลงที่แล้วนะคะเนื้อที่ สี่สิบเอ็ด ไร่อยู่ตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะเกษตรกรทำมันอยู่นะคะ ความกว้างของหน้าแปลงโดยประมาณ อยู่ที่หกสิบเมตรนะคะจากเสาไฟด้านขวามือนะคะ เรื่อยมาจน มุมดงอ้อยนะคะ หน้าที่กว้างหกสิบเมตรและลึกลงไปด้านหลังนะคะ ด้านหลังสุดต้นทิวต้นไม้สุดท้ายเลยนะคะ เอ่อเนื้อที่อันนี้เป็นเอกสารนสสามกนะคะ เมื่อลูกค้าซื้อแล้วสามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดคุดแดงได้เลยนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่นะคะเพื่อนบ้านชุมชนห่างโดยประมาณห้าสิบเมตรนะคะ ด้านซ้ายมือของเราเราก็สามารถวิ่งกลับไปจากหน้าแปลงวิ่งกลับไปที่อ่างเก็บน้ำวิ่งขึ้นไปถนนเส้นหลักสามสองหนึ่งหนึ่งนะคะ ส่วนด้านขวามือของเราก็สามารถวิ่งออกไปสู่ถนนอีกเส้นหนึ่งซึ่งไปออก ด่านช้างอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี อำเภอบ้านไร่อุทัยได้นะคะ อันนี้ ไม่ใช่เส้นทางตันนะคะ มีเพื่อนบ้านมีชุมชนนะคะ ไฟฟ้าประปาอยู่หน้าที่เลยนะคะ เป็นนสสามกนะคะ เนื้อที่สี่สิบเอ็ดไร่ตำบลกระบกเตี้ย อำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะ อันนี้ถ้าเกิดตัดอ้อยแล้วเราจะมองเห็นวิวเขานะคะโอบล้อมด้วยวิวเขา ห่างจากอ่างเก็บน้ำโดยประมาณห้ากิโลนะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ สามารถแอดไลน์ถามรายละเอียดได้นะคะ ทิปนะคะ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด ทิปนะคะสอบถามเบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้นะคะเนื้อที่สี่สิบเอ็ดไร่อยู่ในเขตตำบลกระบกเตี้ยอำเภอเนินขามจังหวัดชัยนาทนะคะเป็นนสสามกนะคะ เราขายไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน นะคะ ราคาถูกมากค่ะลูกค้าท่านใดสนใจนะคะติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะ เป็นนสสามกนะคะเอกสารสิทธิ์สามารถเปลี่ยนเป็นโฉนดได้นะคะหน้ากว้างหกสิบเมตรและลึกลงไปนะคะ เป็นนสสามกขายไร่ละ แปดหมื่นห้าพัน นะคะลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อ ศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด หนึ่ง หก หก สาม แปด นะคะทิปนะคะสวัสดีค่ะ